สวัสดีค่ะ พบกับ Pa Duern Channel อีกแล้วนะคะ ป้าเดือนคนเก่าสาวเดือนคนเดิมนี่เองนะคะ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ เอฟ ซี ทั้ง เอฟ ซี ใหม่แล้วก็ เอฟ ซี เก่าเนาะที่เป็นกำลังใจให้ป้าเดือนตลอดมานะคะ ที่คอยมาเป็น กำลังใจและคอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ป้าเดือนนะคะ ทุกๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามนั่นคือกำลังใจของป้าเดือนเนาะนะคะขอให้เพื่อนๆทุกคนพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนอยู่ดีมีแฮงสุขภาพแข็งแรงนะคะ พี่น้องคะขอบคุณพี่น้องป้องปายทั่วโลกเลยนะคะบ่ว่าที่อยู่ในทวีปใดถ้าทวีปยุโรปทวีปเอเชียประเทศไทยประเทศลาวเฮาหรือว่าประเทศใดๆก็ตามที่เป็น เอฟ ซี ป้าเดือนอยู่ขอให้พี่น้องป้องปาย สุขภาพแข็งแรงอยู่ดีมีแฮงสู้ผู้สู่คนพี่น้องจ๋าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ อ่าวันนี้เนาะวันนี้ป้าเดือนจะกลับมาเล่าเรื่องเมียฝรั่งให้ฟังเนาะนะคะเพราะว่าอ่าเรื่องนี้อ่าป้าเดือนอยากจะเล่าให้ฟังมานานแล้วเนาะนะคะแล้ว ป้าเดือนก็เลยยังไม่ได้เล่าสักทีเนาะอ่า มีสาวไทยคนหนึ่งเธอออกไปทำงานแล้วทีเนี้ยเธอก็ได้กับ ฝรั่งคนหนึ่งเนาะนะคะแล้วเมื่อได้แต่งงานกับฝรั่งคนนั้นอ๋อเขาไม่ได้แต่งกันเขาไม่ได้แต่งกันป้าเดือนลืมไปขอโทษนะคะอ่าเขาไม่ได้แต่งกันเมื่อเขาเจอกันเขาก็มาอยู่ด้วยกันแล้ว ฝ่ายหญิงน่ะก็พาฝ่ายชายน่ะเข้ามาอยู่ในบ้านเนาะเข้ามาอยู่ในบ้านเพราะว่าเธออ่าบ้านของเธอเป็นร้านขายของชำทั่วไปนะคะแล้วทีเนี้ย ฝรั่งคนนั้นก็เข้ามาอยู่ในบ้านกับเธอแล้ว หลังจากที่ได้กันอยู่ไม่นานฝรั่งคนนั้นก็คือไปไปกลับกลับไปไปกลับกลับไปประเทศเขาได้อ่าสี่ห้าเดือนอ่าหรืออ่าหรือว่าอะไรปีนึงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะกลับมาทีหนึ่งแล้วก็ไปมาหากันอยู่หลายปีจนกระทั่งเขามีลูกด้วยกันหนึ่งคนเนาะนะคะ แล้วจากนั้น อ่าเขาก็ กลับมาบอกกับเมียของเขาว่า นี่ที่รัก ตั้งแต่นี้ต่อไปเนี่ยฉันจะกลับไปบ้านฉันแล้วนะอ่าแล้วฉันคงจะไม่ได้กลับมาหาเธออีกแล้วเงินก้อนสุดท้ายที่เอามาหาเธอครั้งนี้เนี่ยมันเป็นก้อนสุดท้ายแล้วจริงๆฉันไม่มีเงินแล้วต่อไปนี้ที่จะไปหาเธอมาหาเธอไปกลับไปกลับอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้ฉันจำเป็นต้อง ทิ้งเธอกับลูกไว้ที่เมืองไทยนะคะ ทิ้งเธอกับลูกไว้ที่เมืองไทย แล้วฉันจะกลับไปอยู่ประเทศของฉันเพราะว่าฉันไม่สามารถที่จะพาเธอกับลูกเนี่ยกลับไปอยู่กับฉันที่ประเทศที่ฉันอยู่ได้ คิดดูสิคะสามีนะ ทิ้งบอกเฉยๆว่าจะทิ้งลูกและเมียเอาไว้ที่เมืองไทยแล้วตัวเองจะกลับไปอยู่ที่ประเทศของตัวเองโดยที่ไม่เอาลูกกับเมียไปด้วย คิดดูสิคะเพื่อนๆจ๋าแล้วเขาจะคิดยังไงกันลูกเมียเขาจะคิดยังไงกันแต่ทีเนี้ย เอ่อเขาก็เมียเขาก็บอกว่าเธอคิดยังไงเธอถึงจะไม่จะไม่อ่ารับฉันรับลูกกลับไปด้วยแล้วลูกน่ะมันก็เป็นลูกของเธอแล้วฉันจะเลี้ยงลูกเนี่ยคนเดียวได้อย่างไรในเมื่อลูกของฉันก็มีก่อนอยู่แล้วคนหนึ่งแล้วมามีลูกกับเธออีกสองคนแล้วเธอก็ไม่ได้มาอยู่ช่วยฉันเลี้ยงดูลูกเลยเธอแถมที่จะมาบอกว่าเธอจะกลับไปบ้านเธอก่อนนะไปหางานทำแล้ว ทำงานได้เงินเสร็จเรียบร้อยแล้วถึงจะมารับเอาลูกกับเมียไปแต่เธอไม่พูดอย่างนั้นแต่เธอกลับพูดแบบว่า ฉันจะขอเอาเมียกับลูกทิ้งไว้ที่เมืองไทยนี้แล้วจะกลับคนเดียวที่ประเทศของเธอไม่เห็นแก่ตัวไปหน่อยเหรออ่าผู้หญิงเขาก็ว่าเนาะทีนี้ผู้ชายก็บอกว่า เออ เนี่ยฉันว่าจะบอกเธอนะครั้งนี้มาครั้งนี้แหละฉันก็จะเล่าให้เธอฟังว่าฉันไม่สามารถที่จะพาเธอกับเมียอ่าพาเธอซึ่งเป็นเมียแล้วก็ลูกเนี่ยเอากลับไปได้เพราะว่าเธอก็เรายังไม่ได้แต่งงานกันเราก็เป็นแค่อ่าเป็นแฟนกันถึงแม้ว่าเราจะมีลูกด้วยกันในฐานะกฎหมายทางบ้านฉันถ้าเรายังไม่ได้แต่งงานจดทะเบียนสมรสกันเราก็เป็นแค่อ่า แฟนกันเท่านั้นแล้วอีกอย่างหนึ่งฉันจะบอกความจริงกับเธอว่า ฉันตกงาน ฉันไม่มีงานทำ แล้วบ้านฉันก็ขายตั้งนานแล้วขายเอาเงินมาหาเธอนี่แหละมาอยู่มากินกับเธอมาเที่ยวมาเล่นกับเธอไปไปมามาตั้งหลายปีแล้วเนี่ยเงินส่วนนั้นน่ะที่ขายบ้านได้มันก็หมดลงแล้วตอนเนี้ยฉัน ต้องไปขอเงินเลี้ยงดูจากรัฐบาลเพื่อที่จะให้เขาดูแลฉันในส่วนที่ฉันไม่มีงานทำแล้วฉันก็ไม่มีเงินแล้วถ้าเกิดว่าฉันพาเธอกับลูกไปอยู่ด้วยแล้วเราจะอยู่จะกินกันยังไง ฉันไม่สามารถที่จะหาเลี้ยงดูเธอกับลูกได้เลยจึงจำเป็นที่จะให้เธอกับลูกอยู่ที่เมืองไทย คิดดูสิคะ เมียก็ตกตะลึงว่าเอ๊ะผัวเราพูดได้ฉอดๆเลยว่าจะทิ้งลูกกับเมียไว้เมืองไทยได้ทำไมไม่คิดบ้างตอนมาอยู่ด้วยกันมาอยู่ที่บ้านของเธอเนี่ย เธอมีอาชีพขายของใช่ไหมกินอยู่หรือว่าอะไรต่างๆนานาเธอก็เป็นคนหามานะ เป็นเงินของเธอเองไม่ใช่เป็นเงินของฝ่ายชายฝ่ายชายน่ะเป็นฝรั่งก็จริงมาอยู่บ้านเธอที่เมืองไทยไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรเลย บ้านก็ไม่ได้เช่าข้าวน้ำไม่ได้ซื้อ เมียเป็นผู้จัดหาบริการให้เสิร์ฟให้อย่างดีทุกอย่าง นึกว่า เราจะอยู่ใช้ชีวิตคู่ด้วยกันที่นี่แล้วเราจะอยู่ด้วยกันไหมว่าไปไหนเราจะไปด้วยกันทำอะไรเราจะไปด้วยกันเพราะเรามีลูกด้วยกันหวังหวังเอาไว้ว่าวันหนึ่งเราจะได้แต่งงานกันถึงว่าเราไม่แต่งงานกันเราก็จะต้องอยู่เป็นคู่ชีวิตกันแต่พอมาวันนี้เขากลับบอกว่าเขาต้องการที่จะกลับประเทศของเขาแล้วไม่ต้องการที่จะเอาลูกกับเมียไปด้วย โหเพื่อนๆจ๋า ถ้าใครเป็นเมียเนาะได้ฟังคำนี้จากผัวที่เธอคิดว่า นอนด้วยกันทุกคืนเนี่ย และบอกรักกันทุกวัน แล้ววันหนึ่งมาเนี่ย มาบอกกับเมียกับลูกว่าฉันจะไปต้องไปจากเธอกับลูกกับเมียโดยไม่เอาลูกกับเมียไปด้วย แล้วคนที่เป็นเมียจะฟังแล้วมันจะเป็นยังไงอะ แต่ทีเนี้ย เขาก็ไม่พูดอะไรนะเขาก็พูดแค่นั้นแล้วเขาก็อยู่มาไม่นานเขาก็ต้องกลับ บ้านของเขาเนาะเพราะว่าวีซ่าก็จะหมดเขาก็ต้องขอกลับพอกลับไปแล้วเนี่ย เขาก็ไม่มาจริงๆนะจนกระทั่งวันนี้ลูกอายุสิบสองขวบแล้วนะ สิบสองจะเข้าสิบสามแล้วอ่ะ เขาก็ยังไม่ยอมที่จะกลับเลยเพราะเขาบอกแต่ว่าเขาไม่มีเงินเขาไม่มีเงินเขาพูดคำเดียวว่าเขาไม่มีเงิน แล้วเขาก็ไม่คิดจะกลับมาอีกแล้วเมืองไทย แต่เขาโทรคุยกันนะเขายังโทรหากันคุยกันอยู่บ่อยๆแบบว่า ว่ามีอะไรก็อยากจะคุยกันก็โทรคุยกันอย่างเงี้ยแต่ ไม่มีสักคำว่าฉันจะกลับมารับเธอกลับมารับลูก แทนที่เขาจะเห็นแก่ลูกบ้างอย่างน้อยๆก็โอเคทำเรื่องซะ ขอกลับมารับเอาลูกเนี่ยไปอยู่ที่โน่นไปร่ำเรียนที่โน่นเพราะว่าอย่างน้อยๆการศึกษาที่โน่นเขาก็ยังดีกว่าหรือไม่ก็ เงินช่วยเหลือของทางรัฐบาลบ้านเขาก็อาจจะดีกว่าที่เมืองไทยเราหรือว่าอะไรอย่างนี้เนาะมันก็จะเป็นทางออกที่ดีที่ดีให้กับเด็กไหมล่ะ เพราะอย่างน้อยๆเด็กก็จะได้รู้ว่าโอ้ตัวเองก็ยังมีครอบครัวอยู่มีพ่อนะมีแม่แล้วเราจะ ไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวหรือว่าเด็กๆไปทำงานอยู่ที่นู่นเขามีโตขึ้นเขามีงานทำเขามีอะไรอ่ะเป็น ซิติเซนแล้วอะไรแล้วเขาก็ยังจะได้มีโอกาสมารับเอาแม่ของเขาไปใช่ไหมอ่าอันเนี้ยเขาก็เลยถามว่าอ่าอ่าพอพูดถึงตรงนี้เนาะป้าเดือนก็เลยถามย้อนกลับไปกับอ่าผู้หญิงคนนั้นว่าอ่า เธอได้ถามเขาไหมว่าอ่าถ้าเกิดว่าเธอกับลูกไปอยู่กับเขาแล้วอะวันหนึ่งอะ อ่า เขาจะรับเธอแต่งงานไหม ป้าเดือนก็ลองถามนะเขาบอกไม่หรอก ไม่หรอกป้าอ่าป้าเขาไม่คิดเขาไม่พูดว่าเขาจะรับหนูเป็นเมียหรือว่าจะรับเอาลูกไปแล้วทำไมเธอไม่บอกเขาว่าให้เขามารับเอาลูกไป แล้วอย่างน้อยๆน่ะลูกก็จะได้เป็นสิทธิ์ ของคนที่โน่นเพราะมีพ่อในประเทศนั้นๆลูกจะได้สัญชาติตามพ่อโดยกฎหมายและอัตโนมัติแล้วถ้าเกิดลูกไปอยู่ที่โน่นแล้วน่ะเขาจะ มีการศึกษาที่ดีแล้วเมื่อเขามีงานมีการทำโตขึ้นเขาจะได้มารับเธอไปไงหรือไม่ก็อย่างน้อยๆเขาจะได้ส่งเงินส่งทองไว้ให้เธอบ้างเมื่อเธออายุมากขึ้นเธอทำอะไรไม่ได้ เธอยังจะได้มีลูกเป็นที่พึ่ง เขาก็บอกเขาก็ไม่เอาลูกไปอีกอะป้าเพราะเขาไม่อยากได้ลูกหนูก็เลยจำเป็นต้องเลี้ยงลูกอยู่นี่คนเดียวและอีกอย่างหนึ่งอะลูกหนูน่ะอ่า มันจะไปด้วยหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยเพราะมันไม่ ค่อย อะไรอะมันไม่ค่อยติดเขาทางโน้นแล้วมันไม่ค่อยอะไรมีความสัมพันธ์กับเขาเพราะว่าผู้ชายไปไปมามาไงลูกไม่มีความสัมพันธ์กับพ่อก็เลยไม่ค่อยจะให้ความรักกับพ่อเท่าไหร่อย่างเงี้ยแต่นี่บอกลูกอะไม่อยากจะไปด้วยล่ะบอกนี่เธอคิดผิดกันทั้งคู่เลยนะเธอคิดผิดมากๆเลยแทนที่เธอจะบอกกับเขาว่าให้เขาเอาลูกไปแล้วเธอมีโอกาสหรือว่ามีอะไรค่อยตามไปทีหลังมันเป็นอนาคตของลูกเลยนะแต่ถ้าเธอสองคนมาคิดแต่ว่าทำไม่ได้ทำไม่ได้กันอยู่อย่างเงี้ย พวกเธอสองคนก็จะแยกกันโดยอัตโนมัติโดยที่เธอจะต่างคนต่างไปเลยลูกก็จะไม่รู้จักคำว่าพ่อเป็นใครแล้วอนาคตของลูกจริงอยู่เด็กไทยเราทุกวันนี้เขาฉลาดแล้วเนาะเขาก็อาจจะช่วยเหลือตัวเองเขาได้ตามอัตภาพของเด็กไทยนะคะ แต่ทีเนี้ยอย่างน้อยๆอ่ะป้าเดือนก็ยังหวังเอาไว้ว่าครอบครัวเขาอ่ะจะกลับมาอยู่ด้วยกันอีกป้าเดือนคิดเอาอย่างนั้นเนาะนะคะแล้วทีเนี้ยเออมันจะมีวันนั้นสำหรับเขาสองคนหรือเปล่าป้าเดือนก็ไม่รู้เนาะเพราะว่าฝ่ายผู้หญิงคือใจออกแล้วอะฝ่ายผู้หญิงแบบว่าไม่หรอกป้าถ้าเกิดเขาไม่มาหนูก็จะไม่ไปตอแยเขาถ้าเกิดเขาไม่ต้องการหนูกับลูกหนูก็จะไม่พาลูกหรือว่าพาตัวเองไปเป็นภาระให้กับครอบครัวของเขาหรือว่ากับตัวเขาเองเขาก็บอกอยู่ตลอดเวลาว่าเขาไม่มีเงินเขาเองก็ยังเป็นภาระให้กับทางครอบครัวเขาอยู่เขาก็เอาแค่อาศัยทางบ้านเขาอยู่เหมือนกันแต่ถ้าเขาเอาหนูกับลูกไปแล้วน่ะพวกหนูจะไปอยู่ที่ไหนกันล่ะยิ่งลำบากกว่าอยู่ไทยไหมถ้าอยู่ไทยเนี่ยหนูก็ยังมีบ้านอยู่นะเป็นของหนูเองหนูมีร้านค้าร้านขายของทำมาหากินของหนูแต่ถ้าหนูไปนู่นน่ะหนูไม่มีอะไรเลยหนูยิ่งจะแย่กว่าเก่าแล้วหนูคิดว่าหนูไม่ไปดีกว่าหนูกับลูกขออยู่ที่นี่หนูก็เลยพูดอย่างนี้ป้าเดือนก็เลยบอกว่าเอาถ้ามันเป็นความสมัครใจของเธอก็แล้วไปแต่อย่างน้อยๆอ่ะ เธอก็ต้องคิดว่าลูกก็ต้องการพ่อเขาบอกว่าไม่เป็นไรหรอกนะเมื่อพ่อเขาก็ยังไม่ต้องการลูกหนูก็ขอให้มันเป็นไปอย่างนี้ก็แล้วกันเขาก็พูดอย่างนี้เนาะป้าเดือนเขาบอกอืมเธอตัดสินใจดีแล้วก็แล้วไปอย่างน้อยๆเธอก็ได้ตัดสินใจด้วยตัวของเธอเองว่าเธอจะเอายังไงกับชีวิตแล้วจะเอายังไงกับเขาเมื่อถึงวันหนึ่งมันก็ต้องมีทางออกของกันและกันเสมอแหละนะคะ <laughs> ลาไปแล้วนะคะคลิปนี้เนาะอ่า อย่าลืมกดติดตามให้ป้าเดือนด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ป้าเดือนด้วยเนาะกด subscribe ด้วยนะคะยังไงก็พบกันใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้ป้าเดือนลาไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย